เหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมรุ่นอายุ 89 ปี คือเหรียญหลักที่ผมใช้แขวนติดคออยู่เสมอครับ จัดว่าเป็นเหรียญขวัญใจผมตั้งแต่เริ่มรู้จักหลวงปู่หนูจนปัจจุบันนี้เลย ผมไม่เคยเปลี่ยนรุ่นที่จะใช้แขวนเลยครับ ยกเว้น <laughs> มียกเว้นว่าผมต้องการจะแขวนพระเนื้อผง ผมถึงจะเปลี่ยนไปแขวนพระสมเด็จนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเหรียญเนื้อโลหะแล้วก็ไม่มีรุ่นอื่นได้ขึ้นคอ มีรุ่นนี้เท่านั้น เรียกว่าเก็บมาตั้งแต่เหรียญละ100 200อะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเหรียญขึ้นหลักพันแล้วนะ สวยๆเนี่ย เหรียญที่ผมแขวนอยู่เนี่ยผมเช่ามา 260 บาท 260 บาทเนี่ยยังไม่รวมค่าเลี่ยมนะครับ พอเอาไปเลี่ยมเสร็จเนี่ยราคาก็ทะลุพันละครับ ว่ากันง่ายๆเลย แต่ว่าท่านผู้ฟัง ผมเพิ่งปิดเหรียญรุ่นอายุ 89 ปี เลี่ยมเงินมาจากเว็บจีพระหมาดๆเลยครับ ในราคา 1,000 บาท คืออธิบายง่ายๆว่าเหมือนได้เหรียญฟรีอะน้องๆพี่ๆในชมรมที่รู้จักราคาเหรียญรุ่นนี้อยู่ก็คงจะคาดเดาได้นะครับว่าเฉพาะเหรียญเนี่ยก็มีราคาอยู่ประมาณ 700 ถึง 1,000 แล้วล่ะ สภาพประมาณนี้นะ หรือว่าจะตีว่าสัก 800 ก็ได้อะแต่ว่าเนี่ยเลี่ยมเงินมาพร้อมเลี่ยมเงินแล้วก็ราคา 1,000 บาท นี่รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังว่าหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยในการเช่าพระเนี่ยถือว่าเรากำไรท่วมเลย เหรียญรุ่นนี้เป็นบล็อกทองแดงธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นบล็อกเงินแต่อย่างใด แต่ก็อย่างว่าราคาระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อกเงินเนี่ยไม่ต่างกัน ไม่เหมือนเหรียญรุ่นวัดใหญ่อ่างทองนะครับ ที่ถ้าหากว่าเป็นบล็อกนวะเนี่ยราคาก็จะต่างจากบล็อกทองแดง ผมขยายให้ดูกันชัดๆนะครับ จมูกแตะนิดนึง คางหน่อยนึง จัดว่าอยู่ในสภาพ 80% นี่สบายๆเลยนะครับ โค้ดตอกชัดเจน 89 ปี ด้านหลังจุดที่จะชี้ชัดว่าเป็นบล็อกธรรมดาก็คือตรงนี้ ตรงประมาณข้อศอกขององค์หนุมานนะครับ แขนที่ชูธงขึ้นเนี่ยไม่มีเส้นวิ่งผ่านข้างใต้ อย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกธรรมดา แต่ถ้าหากว่ามีเส้นวิ่งก็จะเรียกว่าบล็อกเงิน เดี๋ยววันหลังไม่เป็นไร ผมค่อยทำบล็อกเงินเทียบกับบล็อกทองแดงมาให้ดูกันละกันนะครับสำหรับประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้นี่ผมเต็มเปี่ยมเลย ถ้าเอากันง่ายๆเลยก็คือประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์นี่ชัดเจนครับ โดนทั้งหมาโดนทั้งแมว กัดไม่เข้าเลยท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นปลายมือหรือปลายเท้าเนี่ยสัตว์เหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะทำอันตรายได้ เรียกง่ายๆว่ากัดแบบฝังเขี้ยวแล้วเนี่ยยังไม่ทะลุหนังเลยครับ ส่วนอีกเรื่องนึงก็เขินนิดนึงแล้วกันครับ เป็นประสบการณ์สายหวาน ผมเองไม่ถนัดเรื่องปืนผาหน้าไม้ รวมทั้งลูกซองหรือว่าระเบิดก็ใจไม่สู้จริงๆครับ เหรียญรุ่นนี้นอกจากมีประสบการณ์คงกระพันชาตรีแล้วเรื่องเมตตามหานิยมก็ไม่น้อยหน้านะครับ เอาง่ายๆทุกท่านก็คงจะรู้ว่าองค์หนุมานนั้นท่านโดดเด่นเรื่องอะไรบ้าง เรื่อง มากภรรยาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่องค์หนุมานอาจารย์ปู่ท่านมีเยอะนะครับ ถึงเดี๋ยวนี้ท่านจะได้ไปบำเพ็ญบวชอยู่ที่สะดือทะเล แต่ว่าในสมัยที่ท่านโลดโผนโจรทยาน รับใช้องค์พระรามอยู่นั้นท่านก็มีภรรยาเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยครับว่าถ้าหากว่าเราแขวนเหรียญหลวงปู่หนูแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะไม่มีอิสตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง เตรียมตัวระงับจิตระงับใจไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่า เห็นผู้หญิงมาชอบปุ๊บนี่ลุยปั๊บ ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันจะได้เฉพาะตอนแรกนะไอ้ตอนหลังๆเนี่ยมันจะเข้าตัวก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วครับว่าถ้าใครเจ้าชู้มากเมียมากภรรยาแล้ว สังคมจะประนามหยามเหยียดว่ายังไง สำหรับวิธีแก้ก็ง่ายๆแหละครับถ้าหากว่าคุณอยากจะมีภรรยาหลายเมียจริงๆก็พยายามรวยเข้าไว้แล้วก็เจรจากับแม่น้องนางนัมเบอร์วัน ให้ขึ้นแท่นรับตำแหน่งภรรยาหลวงอย่างสมภาคภูมิ พูดก็พูดนะครับเพื่อนๆผมก็เคยกล่อมภรรยาผมนี่แหละทำท่าจะสำเร็จหลายรอบแล้วครับแต่พอจะสำเร็จทีไรเธอก็จะคิดขึ้นได้แล้วเปลี่ยนใจ เป็นไม่ยอมทุกทีเลยครับพูดและช้ำใจ อุตส่าห์จะคุยถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ของการเช่าเหรียญดันมาออกเรื่องนี้ได้ไงก็ไม่ทราบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำคลิปเล่าประสบการณ์เหรียญ89 ปีที่อยู่ที่คอเนี่ยเอากันแบบเต็มๆเลยครับว่ามีประสบการณ์มากี่ครั้ง วันนี้ก็ขออนุญาตฝันดีราตรีสวัสดิ์กับทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ